เคยสงสัยไหมว่า กุมารทองที่เรารู้จักกันดี อาจไม่ใช่ผีเด็กตายโหงอย่างที่เราเข้าใจกันมาตลอด แท้จริงแล้ว กุมารทองในยุคแรกเริ่ม มีรากฐานมาจากความเชื่อเรื่องการสร้างหุ่นพยนต์ หรือการนำมวลสารจากทารกในครรภ์มาประกอบพิธีตามตำราไสยเวทโบราณ โดยเน้นไปที่การเสริมสิริมงคล โชคลาภ และการคุ้มครอง มากกว่าจะเป็นวิญญาณเด็กเร่ร่อน หลักฐานทางประวัติศาสตร์และตำราเก่าแก่หลายฉบับ ชี้ให้เห็นว่าการสร้างกุมารทองแต่เดิม มุ่งเน้นการใช้มวลสารอาถรรพ์ที่เชื่อว่ามีพลังงานพิเศษ เช่น ดินเจ็ดป่าช้า หรือผงกระดูกเด็ก ที่ผ่านพิธีกรรมทางพุทธคุณและไสยเวท เพื่อเรียกจิตให้สถิตอยู่ในหุ่น ไม่ใช่การอัญเชิญวิญญาณเด็กที่เสียชีวิตแล้วโดยตรง ในทางจิตวิทยาและมนุษยวิทยา การสร้างวัตถุมงคลลักษณะนี้ สะท้อนความต้องการของมนุษย์ในการพึ่งพาสิ่งเหนือธรรมชาติ เพื่อจัดการกับความไม่แน่นอนและความกังวลในชีวิต เช่นเดียวกับการใช้เครื่องรางของขลังในวัฒนธรรมอื่น ๆ ทั่วโลก จากการศึกษาของนักมนุษยวิทยาบางท่าน ระบุว่าความเชื่อเรื่องกุมารทองที่ผูกโยงกับการใช้ศพเด็กตายโหงนั้น พัฒนาขึ้นมาในยุคหลัง และมักถูกบิดเบือนไปตามกระแสสังคมและการค้า เพื่อเพิ่มความน่าสนใจหรือความศักดิ์สิทธิ์ ทำให้เกิดความเข้าใจผิดไปจากเจตนารมณ์ดั้งเดิม ในปัจจุบัน กุมารทองส่วนใหญ่ที่พบเห็นหรือบูชา มักเป็นเพียงรูปปั้นหรือหุ่นที่สร้างขึ้นใหม่ โดยผ่านพิธีกรรมปลุกเสกจากพระเกจิอาจารย์ เพื่อให้เกิดพุทธคุณตามความเชื่อ ซึ่งสะท้อนการปรับตัวของความเชื่อโบราณให้เข้ากับบริบทสังคมสมัยใหม่ ลองคิดดูสิว่า ความเชื่อดั้งเดิมที่ลึกซึ้งและซับซ้อนนี้ ถูกเข้าใจผิดไปมากแค่ไหน ชอบเรื่องราวมหัศจรรย์แบบไทยๆ กดติดตามไว้รอดูนะคะ